มิ้นมีตะหลิวพี่มีอะไร
เรามีขวดน้ำ
ขวดน้ำ
ยักษ์
ยักษ์
ขวดน้ำยักษ์
เราไม่มีขวดน้ำยักษ์ที่บ้าน งั้นพี่ลองปล่อยมันลงโต๊ะดิ
ปล่อยลงโต๊ะเลยเหรอ
ใช่ ปล่อยยังอ่ะ
ปล่อยแล้ว
มินไม่ได้ยินอ่ะปล่อยเบาไปอ่ะ
นี่ไง เสร็จแล้วได้แค่นั้นแหละ
ทำไมได้แค่นั้นอ่ะ
ได้แค่นั้นเดี๋ยวมันแตก
น่าสนใจอ่ะโอเคงั้นพี่ถามมินก่อนแล้วกัน
ช่วยเอาตะหลิวเนี่ยไปผัดข้าวให้เรากินหน่อยแล้วก็เอาข้าวนั้นกลับมาให้เรากิน
ไม่ได้มันต้องตรงนี้
อ่ะ
มันต้องตรงนี้
งั้นเอาตะหลิวเสกคาถาแบบแพรรี่อ่ะแล้วให้เราได้ยินเสียงลมที่ผ่านตะหลิว
โอเคงั้นลองฟังเสียงลมแล้วกันนะ
นี่ขยับตัวหรือยังอ่ะ
ขยับเยอะเลย
บ้านเราไม่มีตะหลิว
จะไม่มีได้ยังไง
เราไม่ค่อยเชื่อนะอันนี้เบื้องต้นเลยแต่ว่าเราจะเล่นต่อ
มินก็ไม่ค่อยเชื่อพี่เหมือนกัน
ไม่เป็นไรเนี่ยเรามีขวดน้ำ
อ่ะก็ได้แค่นี้อยากรู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงเฉย
อันนี้แรงเต็มที่แล้วมันเบา
มินไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะพี่เอิร์ธรอบนี้มันไม่ใช่แล้วพี่เอิร์ธไม่สามารถทำเสียงอะไรได้เลยแปลว่ามันต้องเป็นอะไรที่แบบนุ่มมากอ่ะมันต้องเป็นตุ๊กตาหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
นี่ไง ขวดน้ำเอาไอ้ตะหลิวเนี่ยมาเคาะหัวแล้วหน่อยเดี๋ยวเราจะหลับตา
โอเคได้
อย่าแรงนะ
ไม่แรง อุ้ยแรงนิดนึงขอโทษ
แรงเหมือนกัน
โทษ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 ไม่มันการน้ำหนักยากโทษทีในขวดมันมีน้ำไหม
มีเยอะเลย
งั้นเขย่าเลย
เดี๋ยวเขย่าให้ฟัง
มันไม่มีทางไม่มีเสียง
นี่ไงเราไม่ได้ใส่น้ำอ่ะ
เอ้าเมื่อกี้พี่บอกมีน้ำพี่โกหกไม่ใช่ขวดน้ำเปิดมามินทายเลย
เฮ้ย ทายได้เราก็ทายมิ้นไม่ใช่ขวดน้ำเอ้ยเรา อ๋อมิ้นไม่ใช่ขวดน้ำแล้วว่าของมิ้นอ่ะต้องเป็นของในครัวอ่ะเราเดาถ้ามิ้นมาตะหลิวอ่ะเราว่ามิ้นหยิบกระทะมาสีฟ้า
ส่วนของพี่ไม่ใช่ขวดน้ำแน่นอนแต่มันแค่มีองค์ประกอบของน้ำเล็กๆมินเดาว่าของพี่เป็นตุ๊กตาอ่ะเปิด
โอเคเดี๋ยวมิ้นมองจากตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเอาขึ้นไปเนี่ย
ตรงไหน โอเค
ตรงกลางนี้
1 2 3ตอนแรกมินเอาปลั๊กมา
ส่วนประกอบด้วยน้ำ 70% หรือเปล่าเราอ่ะ ขอบคุณนะมาถ่ายคลิปด้วยกันปั๊กเป็นลูกสาว
โอเคมินแพ้ก็ได้
มิ้นแพ้หนู